ไก่อยู่นะ ถอยหลัง นี่เก็บไว้ เนี่ยตัดเนี่ย
จะเปิดดูหลอดยังไม่ได้เปิดเลย ตรงนี้ งานเร่งนะลูกค้าวันนี้งานเร่งจริงๆยืดนะคะ ยืดนะไซส์ ตัวนี้ตกตัวประมาณ
เหรอ250ก็ตัวบวกลบ
ใช่
ใช่มันแต่มันเยอะ
ตีไป 230ก็ได้นะ
โอ้ทำไมมากนะลูกค้า
ใหม่มากกระสอบนี้ตกตัวประมาณ8 บาทหารออกมาแล้วประมาณ8บาทในทรงทองนี้ H&M
นี่ 8 บาท 8 บาท ตัวคนดี 8 บาท
ทรงกว้างทรงขอบนะลูกค้า น่ารัก ยืดนะคะลูกค้าคะไซส์นะใครไม่ทันญี่ปุ่นลูกค้าเอา US ไป
ใช่เหมือนกันเลย
ไกลไปไกลไปไหมวะ
แต่มันติดตรงที่ ไปไกลเกิน
ไอตัวเล็กไม่เปิดไม่ได้ ไกลไปไหมวันนี้เหมือนไกลๆนะลูกค้าเห็นไม่ชัดเลยยกกล้องใกล้ๆ เห็นไหม ใกล้ไปก็ดูไม่เห็นทรง
โอเค
ไม่รู้ ใช่เหรอไม่ใช่อันนี้
มีคืนมา12คนแล้วเนี่ย พี่ค่อยคุยกัน
ลูกค้าใกล้ไปไหม นะอันนี้ยืดนะคะ US นะคะ 2,000 อุ้ยขอบน่ารักทิ้งเท่าไหร่อ่ะถูกค่ะชอบทิ้ง
โชว์แล้ว
อันนี้โชว์ไปแล้ว
แฟนมาแควนนิดเดียวเราก็ค่อย
มีแขวนให้นิดเดียวนะวันนี้ มีราวให้นิดเดียว
เขียนว่าโกดังบางไหวก็เขียนแล้ว
ใช่ใช่ไหม
เนี่ย
เบอร์1นะคะลูกค้างานเสื้อยืดนะทรงกว้างก็มีต
ยิบ เนี่ยตัรงกลาง
วนี้ของผู้หญิงนะคะลูกค้า น่ารักมากที่หลัง ใครรองานญี่ปุ่นไม่ไหวเอางาน US ไปก่อน กระสอบละ 2,000 บาท แขวนได้นิดเดียวแขวนได้ไม่เยอะ ค้าไซส์เล็กใหญ่มีหมดเลย
เราจะซื้อสองราว
2,000 บาท
เป็นซีอีกราวหนึ่งใช่พี่แล้วก็มาแขวนชุดหนึ่ง
โอ้ยมันมีพอพัทโทด้วยวะ ต้องซื้อราวเพิ่มอีกราวหนึ่งตอนนี้มีราว3นะ
สาม
3 ก็เพิ่มอีกราวกับเพิ่มไม้แขวนเนาะ
เพิ่มอีกอันหนึ่ง ใช่
พอพัทโทอุ้ยน่ารัก
เวลาเราเอาเข้าไปห้องชุดหนึ่งแล้วก็เลือกชุดหนึ่ง
ครับลูกพี่ โอ้โหดูสีดิ เมด มิสเตอร์อะไรอ่ะเขาเขียนชื่อแปะเอาไว้อะ มิสเตอร์อะไร
แต่หอมนะปลาหอมมาก
ผ้าใหม่กรึบโอ้โหแสบตาว่ะ น่าร
มองันานๆไม่ได้นะ
ก
<laughs> ตาบอด
ใส่อย่างนี้แล้วก็ผูก
โดนซีแทงตา
แสบตาจริงลูกค้าใส่อย่างนี้แล้วผูกเนาะ
กินแน่นๆครับผม
กางเกงขาสั้น ใช่สกินแน่นมากมีฮาวาย ลายแบบฮาวายใส่ไปทะเลใดๆน่ารักออก นี่แฟชั่นทั่วไปเสื้อยืด
ขาวโบ๊ะ
ตัวนี้เป็นเนื้อเสื้อยืดนะคะลูกค้างาน US 2,000 บาท 2,000 บาทเน้นกันอีก 2,000 บาทโคตรคุ้มเลยกระสอบหนึ่งประมาณ230ตัวนะคะ อยากดูงานไหนก็พิมพ์มาโลด อยากได้รีวิวลูกไหนก็บอกมา แขวนเยอะไม่ได้นะลูกค้าหนูต้องทิ้งลงไปเพราะว่าเรามีราวเดียว
อ่านมั่งยังครับ
กินดีๆเลย
ยังไม่ได้อ่านเลยครับลูกพี่ นี่หรอ party dress ยังไม่ได้เปิดเดรสเด็กเกาหลีไม่มีจ้ะจ๋า party dress ยังไม่ได้เปิด
เปิดเลย เปิดนี่ก่อน
สามลูกนะ
พี่มากับใครอ่ะ คนเดียว
โหต้องกลับไปเด็ดทิ้งไว้อยู่ดิ ทิ้งอยู่นู่นหมดเลย เอามาไม่ได้งาน ไม่เอามาก็ไม่ได้งานเหมือนกันลูกค้าตัวนี้น่ารักทรงขอบหลายตัวอยู่นะ
ออกแล้ววะ รู้อยู่
ตรงกว้าง ใส่ได้ไหมอ่ะน่ารัก
เอามาก็ไม่ได้งานใช่ป่ะ ไม่มาก็ไม่ได้งานอีก
เอามา
เฮ้ยพี่เขาใส่ยังไงอะพี่
เมื่อไหร่มันจะเปิดเทอม
เดี๋ยวมัน อ่ะค้านไปก่อนใช้เวลาไป หามที่
มันน่าจะเป็นทรงเปิดไหล่ของเมื่อกี้ สามีตัวเล็กตัวเล็กมันใส่เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงมันใส่เป็น
มี มือใส่ไปข้างเดียว
คละไซส์นะคะลูกค้า เปิดไหล่ข้างนึงไง
เนี่ยการ์ตูนอะไรไอตัวการ์ตูนอะไรนะพี่ การ์ตูนอะไร
ไหนพี่ตรง Star Wars
ไม่ใช่
ทอยสตอรี่
รู้ไปหมดการ์ตูนรู้ไปหมด
ดูอยู่แต่จำชื่อไม่ได้
เห็นพูดอย่างนี้ทุกทีอ่ะลูกค้าคละไซส์นะเล็กใหญ่
มันนะ รู้แต่จำไม่ได้หรอก
2,000 บาทผ้าเบอร์1นะคะตัวนี้ตกตัวประมาณ7 บาท 8 บาท ตีประมาณ230 45 กิโลค่ะ งานเสื้อยืดแฟชั่น
เฮ้ยเมื่อกี้
ยืดแฟชั่นผู้หญิงนะพี่นะมีตกปลาอีกแล้วเหรอ
โยนมาแล้วอันหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
ฝากแฟด
อ้าวแล้วทำไมเองไม่เอาไอ้ Toy Story พี่แขวนอะ
นะ
โอ้โหมีราวเดียวแล้วทิ้งอย่าเลยลืมแขวนเลย ลูกพี่ทิ้ง Toy Story ค่าทำไมอะ
ฝากแฟด ผมว่าแล้ว
ไปไวแล้วนะลูกพี่ ทิ้ง อันนี้แบรนด์ของวิกเขานะคะวิกตอเรียเขาน่ารักออกข้าว
นี่สกินสวยมาก
ไปไวแล้วไปไวแล้ว
สกินไม่กิฟ
ตัวนี้มาแบบ
มาไวไปไว
เค็มเร็วมากๆมาเร็วเค็มเร็วมากลูกค้าน่ารักนะมันต้องรีดอ่ะมันถึงจะเห็นทรงอ่ะ ของน้องน่ารักมาก
ใช่พี่ใช่
เออชิคาโก้น่ารักมาก
รีดก็พอแล้วไม่ต้องซักหรอกขนาด
ใช่ใส่แล้วก็ลูกค้าก็เดี๋ยวนี้ก็จะใส่แล้วก็เหน็บข้างอย่างเงี้ย
เนี่ยตรงกวางก็มี
เสร็จเหน็บให้มันดูมีอะไรถ้าไม่เหน็บลูกค้าก็ผูกเด้อ ผูกให้มันเป็นภูมิจะอีกอย่างเงี้ยเออเหมาะกับหน้าร้อน
แล้วก็ตรงนี้
นี่แหละ
แล้วผมอยู่ตรงนี้ บอกกับแปะไง
อ๋อช่วยกันชู
อ่า
เออเอามาดิ
ไม่ใช่
ไม่บอกตั้งแต่เมื่อวานวะ เดี๋ยวลูกค้านะเพลง
เออโชว์อย่างนี้เลย
นี่ไงเองดูกล้องเองก็เห็นแล้วว่ามันแบบได้ไหมชูไปเลยตอนพี่ทำเพื่อ
ใช่ ไม่ต้องรอคนหรอก
รอทำเพื่อนี่ไง
เนี่ยเออมึงโยนสูงปีเตี้ย
โสภาว่าโดนแล้วเนี่ยเพลง
เน็ตหลุด เมื่อกี้เน็ตหลุดแป๊บนึงนะลูกค้า
เน็ตหลุดเหรอ
สะดุดนิดนึง
มายัง สะดุดเนาะลูกค้าเนาะ น่ารักมาก น่ารักเชียว หวานหวานเลย 2,000 ลูกรีวิวส่งฟรีได้ไปทั้งกระสอบดูไปเรื่อยๆแขวนด้วยนะเออน่ารักลูกค้าหนูเห็นขอบหลายตัวอยู่นะ
เออไอ้นี่ไง เยอะอยู่ผมโยนไปเยอะ
เห็นขอบหลายตัวอยู่นะใครชอบแบบทรงขอบๆไหม ทรงขอบแบบใส่แล้วลอยๆเนาะเต๋อๆทรงกว้างทรงขอบ มันต้องใส่กับไอ้กางเกง บอยๆไหมอะเอวสูง
กุลอดกุลอด
เนี่ยมันจะเนี่ยค่ะทรงขอบมันจะเป็นอย่างนี้
นี่ไงขอบขอบ นี่ไง
ทรงกว้าง
ขอบขอบเยอะ
เออนี่ก็ขอบอีกแล้วลูกค้าขอบหลายตัวเนาะออกไปรุ่นเยอะเหมือนกันนะ สกรีนแน่นด้วยลูกค้า
มีเยอะพี่มีเยอะ
แขวนมั่งไม่แขวนมั่งนะพี่นะเอาแขวนให้เห็นแค่สีพอเพราะว่างานเยอะมาก
เออ เรามีได้2 4 6 8 10 15
มีแค่ราวเดียวนี้ เดี๋ยวไปซื้อราวก่อนอะไรอ่ะ ไม้แขวน 15เนาะ
ไอ้ไม้แขวน 15อัน
รีวิวสาวอวบไหมคะ
สาวอวบอยากดูอันไหนพี่จ๋าสติ๊กน่ารักเชียว
ติดติด
ใส่ได้ไหม เออไป เพลง
สาวอวบมีนะลูกค้าอยากดูงานไหนทักหาแอดมินนะครับ
อยากดูงานไหนจ๊ะ เอ็มเมื่อวานไอตัวไอ้นี่ไปยังพี่โต เสื้อสาวอวบ SD มีหลุดจองลูกรีวิว EP 2นะคะลูกหนึ่ง เสื้อสาวอวบมีหลุด EP 2อยู่ลูกหนึ่งนะพี่เสื้อสาวอวบ SD มะพร้าวนะ EP 2ไปไล่ดูได้เลยวันนั้นลูกค้า F 2ลูกแต่ดันส่งไปลูกเดียว ล่าสุด EP ที่2ใครเอาว่างนะพี่ส่งฟรีนะ
มีกางเกงทำงานทรงช่างไหมคะ
ไม่มีทรงช่างกับพี่กางเกงทำงานมีสแลกหญิงแล้วก็รุ่นสแลกชายสแลกชาย
เรียบร้อย
2,900 สแลกหญิง 3,500 ค่ะ เสื้อยืด ยืดทรงธรรมดาอย่างนี้ก็มี
ถูกขอบก็มี
เก๋ๆเก๋ๆทรงขอบเข้ารูปก็มี ใส่สบายๆออกหลากหลายค่ะลูกค้ากับงานยืด
ส่งกวางก็มี
แฟชั่น
พี่ใส่นั่นแหละ
ยืดเห็นไหมยืดทรงแบบยืดทีเชิ้ตอย่างนี้ก็มี ยืดกีฬารวมเลยลูกค้า เป็นของผู้หญิงนะเพราะฉะนั้นงานของผู้หญิงจะมีทรงแบบนี้ด้วยที่มันแบบทรงแบบเข้ารูปนิดนึงใส่แล้วแบบรัดๆแบบ Y2K กระสอบนึงประมาณ200กว่าคอเตอร์ๆอย่างนี้ก็มี คอตึงๆเฮ้ยไอตัวนี้ทรงขอบเหมือนกัน เนี่ยลูกค้าคาไซส์เลยเล็กใหญ่มีหมดมีใหญ่ด้วยเล็กด้วย เสื้อยืด ตัวนี้ไซส์ XL เนี่ยใหญ่สุดประมาณนี้แล้วค่ะงานไม่ได้แบบใหญ่มากเพราะกระสอบใหญ่มากจะไปอยู่ในสาวอวบหมดละ
กินแน่นๆ
ไหมน่ารักนะแขวนได้กี่ตัวนะ15หรอ แขวนได้น้อยมาก ขอตั้งซื้อราวหน่อยวะเอาราวพี่ไปไหนอะมันมีทั้งหมด4ราวใช่หรอ
หักไปแล้วล้าง
หักอีกแล้ว
นานแล้วหักนานแล้ว
ชูไปเลย
มันงอผมดัดปั๊บหักเลย
ไม้แขวนกับราวลูกค้านะเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ ตอนนี้ราวไม่ว่าง
โอ้ยสวย
เฮ้ยน่ารัก ตัวนี้เป็นแบบสีทองทอง
นี่ไงพี่คอบกว้าง
น่ารักดี อะไรมาเกากึงงึกกึงงึกข้างหลัง ลูกค้าน่ารักสกินแน่นมากตัวไหนถ้าเป็นสกินก็คือสกินแน่นมาก
นักรบมังกร ไฟแพนด้าไง
เสื้อยืดมีใครแบบอยากขายลองขายงาน
โอ้ฮาเล่เดวิสัน
ง่ายๆดูนะคะงานเสื้อยืดก็ ขายง่าย
นี่ฮาเล่เดวิสัน
คะไซส์นะคะลูกค้า
มาได้ยังไงงง
พี่สุจิตตาไงพี่สุจิตตาไปไหน เฮ้ยสีนี้น่ารักเนาะส้มพีช
แต่มีลูกค้าเขาชอบเล่ซี
แต่ว่างานใหม่นะลูกค้า งานผ้าแบบว่าเงาเงาแบบเนี้ย
เหมือนหนึ่งซีเลย เหมือนหนึ่งซีส้มเลยไม่คลิปเลย
ใช่ใครชอบงานอินซีส้มก็ดูตัวนี้เหมือนกันเลยลูกค้า
ได้เยอะด้วยกว่า
ไปเยอะตัวนี้45 กิโลค่ะ
เยอะตั้ง5 โลเนี่ย
มาไซส์นะ ไปไวแล้วนะข้างหลังแขวนไม่ได้แล้ว ได้กี่ตัว5 ตัว6ตัว
ว้า วสวยมากตัวนี้
ยังไปไม่ถึงครึ่งเลย เห็นลูกตัวนี้น่ารักมากเลย
ว้าวขอบน่ารัก แฟนสวย ขอบตัวนี้
ไนกี้อย่างเงี้ยค่ะลูก
ขอบออกเยอะมากนะ
ขอบออกหลายตัวดี
ไม่ใช่อะไรตัวเยอะ
เริ่มร้อนแล้วด้วย
เฮ้ยไม่กี่เมา
มิกกี้เมาส์ไม่แขวนอ่ะ
ไม่แขวน
โอ้
แขวนก็แขวน
ไม่ได้โคตรหยิ่งเลยมิกกี้เมาส์ยังไม่แขวนเลย ลูกค้ากระสอบละ 2,000 ผ้าเบอร์1
จะต้องโอ้ยพูดชื่อใช่ปะ ไม่ทันนะ
พูดไปทุกชื่อเลยเมื่อกี้เดินป่าพูดไปหลายชื่อเลยเว้ยไอ้นี่ตัวอะไรนะ
ไม่ทันคืออะไร
อะไรของลูนี่
ไม่รู้
ชื่ออะไรนะพี่ต่อ
ไม่รู้
อีฟันกระต่ายอะ บักบันนี่ ไม่ใช่ อะไรวะ
กันนี่พอ
ตัวอะไรลูกค้า
พอพอพอ
มันขาด
พรุ่งนี้ค่อยบอก
พรุ่งนี้ค่อยบอกนะ ตัวอะไร
พรุ่ง
ไอ้ที่มันกินแครอทตัวยาวๆรู้ว่ามันเป็นกระต่ายแต่มันชื่ออะไรวะรู้
ก็ตายไง
กางเกงยีนขาสั้นชายไหมคะ
ตัวอะไร ยีนขาสั้นมีแต่หญิงจ้ะลูกค้าขาสั้นเซ็กซี่เสมอหญิง นี่โยนอย่างเดียวเลยนะลูกค้าแขวนเต็มแล้วเหรอ
อุ้ย
เนี่ยไม่แขวนมีแค่นี้แล้วลูกค้าก็ดูไม่รู้เรื่องพี่เนาะเป็นลืมบอกแขนสั้นล้วนนะคะเป็นยืดหญิงแขนสั้นล้วนค่ะไซส์ปกติ ผ้าเบอร์1นะคะมีทั้งแบบทรงกว้างทรงขอบแล้วก็แนวแบบรัดอย่างนี้รัดรูปอย่างนี้ก็มีอย่างเงี้ยก็มีเสื้อยืด
นี่ขอบก็มี
ออกแบบ เป็นเสื้อยืดใช่แต่ออกงานแบบวัยรุ่นเลย ขายง่ายๆตัวประมาณ8 บาทนะคะลูกค้าต้นทุนหนูกะให้ประมาณ8 บาทกระสอบนี้45 กิโลงานเบอร์1เต็มๆเลย สกรีนแน่นผ้าใหม่ตรุบเนี่ยค่ะที่มันจะมีทรงผู้หญิงด้วยเห็นไหม ฉะนั้นออกแนวแบบหลากหลายหลากหลาย
โอ้ปูมา
อย่างนี้ก็มี cutting แบบนี้ก็มีนะที่มันจะแบบออกทรงแบบเข้ารูปหน่อยๆปูม่ากับปูม่าปูม่ายังโยเลยนะเต็มแล้วใช่ไหมแขวนนะ
ปูมามาหมู เต็มแล้ว
เต็มแล้วลูกค้าดูคร่าวๆเอาเด้อ
ตาวอก็โยน
ดูคร่าวๆเอา ค้าไซส์เล็กใหญ่มีหมดจ้ะ ดังมาก
นี่แหละมีให้กลมให้ ขอบน่ารักมาก
ลูกค้าใครยังไม่โอนโอนนะวันนี้รายการ200โพสไปเรียบร้อยแล้วอาทิตย์นี้800ลูก ใครยังงานไหนไม่ทันอยากดูรีวิวรุ่นไหนบอกมาเลย
บอกมา
มีโปโลมาหนึ่ง
เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้พิมพ์ทิ้งไว้เลยนะคะเดี๋ยวเปิดให้เปิดให้เลย ไล่เปิดให้ไปเรื่อยๆนะลูกค้าคิวเยอะมาก
โอ้โหสวยมากขาวจั่วไม่เก็บ
เดี๋ยวต้องเปิดคูลอตอีกทีหนึ่งนะเนี่ย อันนี้เปิดไหล
ไม่ได้ไปถ่ายรูปเลยใช่ป่ะ
ไม่ถ่ายลูกค้ามาเอาไปเดี๋ยว ต้องเปิดคูลอต สักหน่อยลูกค้าน่ารัก นี่น่ารักเนาะ ต้องใส่แบบเต๋อๆอย่างเงี้ยตัวเนี้ย ใส่กับขาสั้น แม่ นึกถึงสมัยวัยรุ่น ใส่อย่างเงี้ย เนี่ยใส่คู่กางเกงยีนลูกค้าใส่สบายๆเสื้อยืด8 บาทลูกค้าไปขายตัวละ20ก็ได้ ตัว3ตัว100ก็ได้ตัวละ35อย่างนี้ก็ได้นะคะถ้ารีดเรียบหน่อยเขาจะสวย เลย เยอะมากนะลูกค้า45โลนะกิโล45กิโลนี่นูติก้าแบรนด์ของสปอร์ตแบรนด์นู่นแบรนด์นี่มี
256 แล้วแม่ขอบเนาะขอบน่ารัก
นี่ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่เลยต้องรีดให้เรียบนะคะ
น่ารัก
สตีฟอีกแล้วสตีฟมีมา2อยู่ที่หุ่นอีกหนึ่งนะ เหมือนกันเหรอคนละสี ไม่เหมือน
สตีบะซีนั้นอยู่แล้ว เสื้อผ้าเนื้อผ้าไม่ใช่
โอ้แดงมากลูกค้าแดงก็แดงแดงเนี่ย เสื้อยืดเป็นอะไรที่ใส่คู่กับอะไรก็ได้
นี่ไงดูเด็ดทรงกวาง
ใส่คู่กับอะไรก็ได้
ใช่พี่อันนี้เขาเรียกทรงกวางนะ
สายเดี่ยวญี่ปุ่นมาไหมคะ
ใช่
ก็สวย
จ๋า
สายเดี่ยวญี่ปุ่น
ใส่เดียวญี่ปุ่นใกล้แล้วพี่ใกล้คลอดละ
รออีกหนึ่ง
ใกล้คลอดละจริงๆอ่ะกำหนดกลางเดือนนี้ไม่รู้จะเข้าทันไหมนะคะ
รอ มาลอยรูปแป๊บเดียวหมดแล้ว
พยายามอยู่ ท้องแก่ใกล้คลอดละต้องฉีดยาเร่งคลอดสักหน่อย มีแต่ลูกค้ารอสายเดี่ยวกันเยอะมาก ขายถูกที่สุดในใต้ล่า ค่ะไปโดนใส่เดี่ยวซับตายอย่างเดียวว่าลูกหลายพันแล้วนะ ไม่พูดดีกว่าเจ็บคอโอ้ยตัวนี้น่ารักมากตัวนี้มัดย้อมเป็นผ้าแบบเด้งๆไม่เราแขวนแค่นี้มันดูหลองแหลงว่ะ แขวนอย่างนี้ไม่แขวนดีกว่า
ไม่ต้องแขวนดีกว่า แต่เราไม่มีไม้แขวน
ก็เราเอาไปไหนกันหมดก็เราอะ
นู่นเนี่ยอยู่ข้างในหมดเลย
ลูกค้าเนี่ยทรงขอบหลายตัวเห็นไหม
ยังไม่ถ่ายรูปเลย
เพราะฉะนั้นงานมันแบบงานไม่ใช่งานเก่าเลยนะงานที่เป็นแบบแฟชั่นในแบบปีนี้อะไรอย่างเงี้ยดูดิ น่ารักว่ะ น่ารักอ่ะแขวนก็ไม่ได้แล้วเหรอ โยนไปก่อนเผื่อมันแขวนให้ นะลูกค้าโอ้ยไม่มีคนเอาเหรอ ยืด 2,000 บาทลูกรีวิวส่งฟรีนะคะเป็นยืดล้วนมีปนโปโลบ้าง 2-3 ตัวเท่าที่เห็น นะคะคลาไซส์
ไม่กิฟ
อยากดูงานไหนพิมพ์มาเดี๋ยวเปิดให้ไล่เปิดให้ไปเรื่อยๆนะคะลูกค้าเปิดงานใหม่ๆให้ดูแน่นอนงานเราลงอาทิตย์หนึ่ง บานเบอะขนาดนี้ลูกค้าเปิดทุกลูกทุกงานคงไม่ทัน
สตาร์
แต่จะพยายามไล่เปิดให้ไปเรื่อยๆนะลูกค้า
ไม่กินมาละเล่า
อันนี้ under
เนี่ยไม่กินมาใส่
ลูกค้าน่ารัก เมื่อกี้ก็มีมิกกี้เมาส์ยังทิ้งของพี่เลย
แขวนแล้วแขวนแล้ว
นี่น่า น่ารักจัง อันนี้เป็นสกรีนแล้วก็ไอ้นี้เขาเรียกอะไรวะกำมะหยี่น่ารักมาก เปลี่ยนสติ๊กออก ไล่สติ๊กไป
ยืดรีวิวยังว่างนะลูกค้า
ยืดรีวิวว่างครับผม
สวยมากไม่กิฟ
ไม่กึบ ปวดหลังแล้วนะ
เอาไปไม่ผิดหวังลูกค้า
ลูกค้าไม่เอฟกระสอบนี้ไม่เปิดกระสอบถัดไปแล้ว
น่าจะมีหลังไมค์นะลูกรีวิว
หลังไม้มาเลยจ้าหลังไม้มาลูกค้าไม่แจ้งหน้าไม้หลังไม้มาเลย น่ารักมาก
หน้าไม่หลังไม่ได้หมดอันเดอร์
หลังมือได้ไหม ลูกค้าแต่ว่าตัวไหนที่เป็นสกรีนคือสกรีนแน่นมากเลยนะ งานผ้าดีมาก
ติดตาม
ผ้าจับอะลื่นมือ
ใช่แบบจับแบบเนี่ยใส่อย่างเงี้ยเย็นมากเลย
ลื่นมือเลย
หน้าร้อนนี่ทุกใจเลยเนี่ย
ใช่
ก็ร้อนอยู่แล้วนี่หน้าร้อนอะไรนี่
เนี่ยตัวไหนเป็นสกรีนนะหนูแกะให้ดูตรงนี้เลย ว่ามันเป็นยังไง เนี่ยแกะให้ดูตรงนี้เลยนะ เห็นปะ
ตัวอะไรวะ
แม่
ตัวอะไร
ปวดหลังที่เป็นไงวะ
ช้างเหรอ ไม่หมดเหรอ ช้างไม่หมด
พูดอะไรโสภา อะไรหมดไม่หมด
ไม่หมด ช้างไม่หมด
แม่มด ลูกค้ารับพี่อออุมาขอบคุณค่ะเอาเลยสวยมากเอาใครเอาอีกบอกนะคะลูกค้าวันนี้หนูมีราวเดียว
รับค่ะ
น้องมีราวเดียวไปแบบว่ารีบๆเร่งๆนิดนึงขอป้ายหน่อยนะคะ
งงง
ไปแบบ
น้องจะประมาณนี้มีทรงขอบด้วยแล้วก็เป็นเสื้อยืดปกติด้วยนะคะแล้วก็เป็นทรงแบบแฟชั่นนี่ขอป้ายนิดนึงอ่ะไปอย่างไวเป็นทั้งก้อนเลยเดี๋ยวพาไปดูที่สีตั้งได้ไหม
ปลายอยู่ไหนปลายอยู่ไหน ใช่ ขอบก็เยอะ
ป้ายไปดูป้ายเดี๋ยวเมื่อกี้ลูกค้าดูได้นะเสื้อสาวอวบมีรีวิวว่างนะคะหลุดจองอยู่ลูกนึง ผมจะพาไปดูที่ตั้งลูกค้าขาสีเขาสวยจริงๆนะงานคละไซส์นะเห็นไหม นี่นะคะเสื้อยืดแบบนี้เลย Lady T-shirt 45 กิโลป้ายขาวบาร์โค้ด พี่ดูสีจากที่ตั้งข้างนอกสีสันเขาสวยมากเพราะฉะนั้นเขาใหม่ทุกลูก นะคะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะตัวนี้45 กิโลเราเก็บให้พี่อย่างดีไม่มีแปลกไม่มีเปียกไม่มีชื้นนะคะลูกค้างานอยู่ในโกดังอย่างดีเลยใครรับอีกแจ้งได้เลยขอบคุณค่ะ